Upgrade a weapon ข้อนี้เราจะต้องไปทำการอัปเกรดอาวุธจำนวน1ครั้ง ซึ่งมันก็มีหลายที่นะคะ แต่ว่าที่ที่ทรายชอบไปเพื่อนๆก็น่าจะรู้กัน มันก็คือบ้านจอห์นวิกที่อยู่ทางด้านซ้ายๆขอบๆของ map เลย พอมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้หาอาวุธเลย พอหาอาวุธแล้วใช่ไหม เราก็ถือไว้ที่มือเข้าไปคุย แล้วก็เลือกเมนูอัปเกรดอาวุธที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะคะ อัปเกรดสีอะไรก็ได้ เราก็จะผ่าน quest นี้ค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้ทองด้วยนะคะ ดังนั้นจะต้องมีทองอยู่ประมาณนึง เพื่อนๆสามารถ support ทรายผ่านการใช้โค้ด Beauty and the Bed ใน Support a Creator ที่ Item Shop ก่อนที่จะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็น Skin Pickaxe Glider ก็ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ